สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรง ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นผมแต่งตัวสบายๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มจากการงานสำหรับการงานของคนปีมะโรงนั้นคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นการงานของคุณในเดือนนี้ยังไม่ได้ดังใจนักนะครับการงานยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่คุณวางไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อนะครับขอให้คุณค่อยๆศึกษาค่อยๆดูนะครับว่าปัญหาของคุณติดขัดอะไรอย่างไร แล้วค่อยๆแก้ไปครับการที่คุณทำงานอย่างมีสติแล้วใช้มนุษยสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้างนั้นก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผลงานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดังที่คุณหวังและตั้งใจอยู่นะครับขณะเดียวกันนั้นขอให้คุณทำงานแล้ว ทำให้เต็มที่ทำด้วยความรอบคอบและผลงานมันจะดีเองนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ธุรกิจของคุณอาจจะไม่ได้ปังดังที่คุณตั้งเป้าไว้นะครับอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นแทรกเข้ามาอาจจะมีคู่แข่งแทรกเข้ามานะครับขอให้คุณอย่ายอมแพ้นะครับพยายามที่จะสร้างเครือข่ายใหม่ๆแล้วเตรียมโปรโมชั่นใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับคนที่ทำเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้โปรโมชั่นเข้ามาเกื้อหนุนนะครับเพราะเข้าช่วงในกลางปีแล้วมันเพิ่งจะผ่านช่วงของสงกรานต์มาผ่านปีใหม่ไทยมาค่าใช้จ่ายของผู้คนมันหมดเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์การเรียนคุณ มีรายได้เพิ่มขึ้นครับนอกจากนี้แล้วสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังพอมีรายรับเข้ามาเพิ่มเติมได้อยู่นะครับในเดือนนี้นะครับผมแนะนำว่าคนที่ทำธุรกิจนั้นต้องเตรียมโปรเอาไว้ดีๆครับ เพื่อจะส่งเสริมการขายอย่าไปไว้วางใจอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆในช่วงนี้นะครับแล้วถ้าจะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับขอให้คิดให้รอบคอบก่อนอย่าลงทุนเพียงเพราะเขาบอกว่าหรือไว้วางใจใครง่ายๆแล้วไปเชื่อเขาในการทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกันนะครับคิดให้รอบคอบและจะดีกับคุณเอง สำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะต้องอาศัยศักยภาพความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองอาศัย การที่คุณอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อหนุนส่งเสริมคุณนะครับทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาได้อยู่นะครับมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องงานทำนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับคุณถ้าต้องการงานทำเนี่ยต้องอาศัยมนุษยสัมพันธ์อันดีเพิ่มเติมขึ้นมาและต้องพยายามที่จะพัฒนาตัวเองครับไม่ว่าจะหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาหรือพยายามที่จะออกไปสมัครงานอย่ามัวนั่งรอนอนรออย่ารอให้งานเข้ามาคุณแต่คุณต้องลุกออกไปหางานนะครับแล้วในเดือนนี้ถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาใครอาศัยใครก็พึ่งพานะครับอย่าหยิ่งอย่าทะนงตนเกินไปการสมัครงานอย่าสมัครที่เดียวครับสมัครเอาไว้หลายๆที่ถ้ามีการสอบสัมภาษณ์แล้วได้งานไม่ตรงตามที่คุณต้องการรับเอาไว้ก่อนนะครับแล้วมาพัฒนาตัวเองนะครับค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับงานค่อยๆพัฒนาตัวเองและคุณจะประสบความสำเร็จได้อยู่ ถ้าคุณยังไม่พึงพอใจอีกค่อยเปลี่ยนงานในอนาคตอย่าเพิ่งทิ้งในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินนั้นรายได้อาจจะเข้ามาไม่ตรงเป้านะครับในช่วงนี้มีราย จ่ายค่อนข้างมากนะครับในขณะที่รายได้มีจำกัดเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินต้องรู้จักรัดเข็มขัดเรียงลำดับความสำคัญการใช้จ่ายเงินจ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับเรื่องใดยังไม่จำเป็นยกไว้ได้ก่อนก็ยกเอาไว้ค่อยจ่ายครับให้ถึงเวลาก่อนแล้วคุณก็จะผ่านทุกปัญหาอุปสรรคผ่านทุกเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับมีโอกาสที่จะได้ดังที่หวังและตั้งใจอยู่นะครับในขณะเดียวกันการเงินนั้นสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้นะครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าเงินรายรับเข้าน้อยแต่รายจ่ายมากนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณยังสุรุ่ยสุร่ายจะทำให้เกิดปัญหาการเงินเกิดอุปสรรคแล้วติดขัด ติดลมได้ถ้าติดลมแล้วยุ่งยากครับแก้ยากมากต้องระวังดีๆ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักนะครับสำหรับเรื่องความรักมาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยสำหรับคนที่โสดอยู่ในเดือนนี้นะครับดูเหมือนคุณยังคงต้องโสดต่อไปนะครับเพราะคุณยังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับตัวเองใช้เวลาไปกับการพัฒนาตัวเองนะครับเป็นหลักพัฒนาการงาน พัฒนาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะครับเพราะบางคนนั้นอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวกับครอบครัวของคุณต้องแก้ปัญหาอยู่นะครับในช่วงนี้ถ้าไปพบไปเจอคนถูกอกถูกใจจะอย่างไรเสียนะครับคบเป็นเพื่อนก่อน อย่ารีบร้อนอย่ารีบพัฒนาความสัมพันธ์เพราะอาจจะโดนหลอกได้นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีปากมีเสียงกันได้ง่ายคนรักใจร้อนหรือไม่ก็ตัวคุณเองที่ใจร้อนอย่าวู่วามครับใช้เหตุใช้ผลในการพูดการคุยกันถ้ามีปัญหาอะไรค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับ ให้คิดเสียว่าเมื่ออยู่ใกล้กันเหมือนลิ้นกับฟันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ง่ายแต่จะอย่างไรเสียถ้ารู้จักยอมกันบ้างแล้วถ้าหากแม้นว่าคุณรู้จักสงบปากสงบคำเอาไว้บ้างจะสามารถผ่านทุกปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่นะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกับคนรักมีโอกาสที่จะเข้าใจผิดมีปากมีเสียงกันได้ง่ายนะครับบางคู่นั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินมันมากระทบความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะอย่างไรต้องปรึกษาหารือกันใช้เหตุใช้ผลให้มากอะไรที่ยอมกันได้ก็ขอยอมยิ่งคุณยอมคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งยอมคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็จะยิ่งให้เกียรติคุณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเช่นกันก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับต่อไปนะครับสำหรับ คนที่เคยมีปัญหากันมาเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณจะต้องเป็นคนยอมก่อนแล้วพยายามสงบปากสงบคำให้มากนะครับถ้าต้องการจะคืนดีกันอาจจะจำเป็นต้องใช้ตัวกลาง ใช้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนประสานนะครับอย่ารีบร้อนอย่าวู่วามแล้วกันนะครับสำหรับสุขภาพในเดือนนี้นั้นสุขภาพของคุณอาจจะยังคงไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับสำหรับคนที่เจ็บป่วยต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ